ให้ฟังของเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี ทรงมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนบดินทร์สยามเมธาธิราชบรมนาถบพิตรซึ่งในขณะนั้นพระองค์ทรงพระชนมายุเพียง สิบเก้า พรรษาเท่าเดือนมี เพื่อประกอบหน้าที่ราชการแผ่นดินให้ดำเนินการต่อไปนะครับจนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบรรลุนิติภาวะ อีกทั้งพระองค์ท่านนะครับยังมีภารกิจในด้านการศึกษานะครับพระองค์จึงเสด็จกลับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และก็ได้เข้ารับการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยโลซาน สาขารัฐศาสตร์แผนวิศวกรรมศาสตร์นะครับเนื่องด้วยพระองค์ทรงคำนึงถึงพระราชกรณีกรณียกิจในการปกครองประเทศเป็นสำคัญนะครับ และในระหว่างที่อยู่ต่างประเทศนั้นพระองค์ได้ทรงหมั้นกับหม่อมราชวงศ์กิติสิริกิติกิติยากรธิดาในพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถนะครับและหม่อมหลวงบัวกิติยากรในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และได้จัดพิธีอภิเษกสมรสขึ้นนะครับในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทั้งสองพระองค์นะครับมีพระบรมทั้งสองพระองค์นะครับมีพระราชธิดาและก็พระราชโอรสรวมหนึ่งพระองค์นะครับ คนแรกนะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ เก้า กองบังคับการอำนวยการ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ดูแลงานด้านการต่างประเทศ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพันตำรวจเอกสุทธิโรจน์ วรรณปิติวัฒน์ นายเวรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นวัฒนพิธีกรรมนะครับ
วันพ่อแห่งชาติ ในฐานะที่เป็นลูก ให้เราทุกคน ระลึกถึงพระคุณของท่าน และขอพระบิดาเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ โปรดประทานพระพรต่างๆแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และพ่อของเราทุกคน ให้มีความสุขตลอดไป
เชิญถวายพระพร สรรเสริญพระนามพระเจ้า เชิญถวายพระพร พระเจ้านำทางชีวิต เชิญถวายพระพร สรรเสริญพระนามพระเจ้า เชิญถวายพระพร พระเจ้านำทางชีวิต เชิญถวายพระพร พระเจ้านำทางชีวิต ร้องฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญ ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญ ร้อง
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ตูเถิด แล้วเขาจะเปิดประตูรับท่าน เพราะคนที่ขอย่อมได้รับ คนที่แสวงหาย่อมพบ คนที่เคาะประตูย่อมมีผู้เปิดประตูให้ ท่านใดที่ลูกขออาหารจะให้ก้อนหินหรือ ถ้าลูกขอปลา จะให้งูหรือ แม้แต่ท่านทั้งหลายที่เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีๆแก่ลูก แล้วพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะไม่ประทานของดีๆแก่ผู้ที่ทูลขอพระองค์มากกว่านั้นหรือ นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
บทภาวนาเพื่อมวลชน พี่น้องที่รัก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้า ให้เรายกคำวิงวอนของเรา ขึ้นไปหาพระผู้เป็นเจ้า พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ เพื่อถวายชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ ขอพระพรแห่งความรัก สันติสุข ความชื่นชมยินดี จงดำรงอยู่กับพระองค์ท่าน และโปรดให้มีพระพลานามัยแข็งแรง พระปรีชาสามารถในการปกครองประเทศชาติ ให้ร่มเย็นสืบๆไป ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อบรรดาคุณพ่อทุกท่าน ขอพระบิดาเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ โปรดให้ท่านเปี่ยมด้วยความรัก และความภาคเพียรอดทน ในการทำหน้าที่พ่ออย่างสมบูรณ์ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อบรรดาเด็กกำพร้า ที่สูญเสียบิดามารดา ขอให้พวกเขาได้รับความรัก ความอบอุ่น จากผู้ที่มีน้ำใจดี และผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อความเป็นหนึ่งเดียว และความเข้าใจอย่างดีต่อกันและกันภายในประเทศชาติและครอบครัว ซึ่งเป็นฐานของสังคมที่ดี ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อความสุขสันติ ภายในจิตใจของมนุษย์ทั่วโลก จะได้คิดดี พูดดี และทำดีต่อกัน โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักร